สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้เราออกจากบ้านกันแต่เช้านะทุกคนเพื่อที่จะไปเที่ยวที่แม่กลองนะคะ แล้วก็อัมพวานะ ปลายทางจะจบที่ตลาดน้ำอัมพวานะทุกคน ซึ่งจริงๆอ่ะเอกมัยมันมีรถบัสสายตรงไปแม่กลองเลย แต่ว่าเราชอบความลำบากนะคะ แล้วพี่เมดีแกก็อยากจะขึ้นรถไฟ แกก็ไปดูรีวิวมานะคะ ว่ามันมีรถไฟจากแบงคอก ไม่จ้ะฉันจะไม่ทนนั่งรถไฟตั้งแต่กรุงเทพนะจ๊ะฉันก็เลยบอกว่ามันไม่มีหรอกไปดูมาจากที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปดูรีวิวมาเห็นว่ามันมีรถไฟจากกรุงเทพนะคะ ไปต่อที่มหาชัยดังนั้น เราก็ลงรถบัสที่มหาชัยกันเลยจ้า นี่นะคะ เราก็ลงรถบัสที่มหาชัยนะคะแล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ที่ท่าเรือมหาชัยเพื่อที่จะข้ามไปท่าฉลอม
ไงล่ะชอบความลำบากรถสายตรงจากกรุงเทพมีไม่ขึ้นนะจ๊ะ มาลงมหาชัย ต้องขึ้นเรือจ้ะขึ้นเรือขึ้นรถไฟกว่าจะถึงแม่กลองนะจ๊ะ
นี่นะคะก็เป็นเรือที่จะข้ามฟากจากท่าเรือมหาชัยไปฝั่งท่าฉลอมนะ ทุกคนค่าเรือก็คนละสามบาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมอเตอร์ไซค์สามารถข้ามไปได้ด้วยนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันกี่บาทเพราะว่าเราเองอ่ะก็ลืมถามนะทุกคน พอยของการที่เราจะข้ามไปที่ท่าฉลอมนะ ทุกคนก็คือพี่เมดีเขาอยากนั่งรถไฟแล้วเขาอยากจะไปดูตลาดร่มหุบนะทุกคนซึ่งนี่ก็เป็นทางที่เราจะไปดูตลาดร่มหุบได้โดยการนั่งรถไฟนะทุกคนบรรยากาศวันนี้ก็เหมือนกับว่าฝนจะตกมากเลยนะทุกคนเราก็กลัวมากแต่ว่าเราก็ไม่ท้อนะตกก็ตกเราต้องไปให้ถึงนะในเมื่อเราตั้งใจออกจากบ้านมาแล้ว นี่นะคะ เราก็มาถึงฝั่งท่าฉลอมแล้วนะ เคยเห็นแต่ใน เอ็ม วี เพลงเก่าๆที่พ่อชอบฟังนะทุกคนยังไม่เคยเห็นของจริงเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาที่ท่าฉลอมเหมือนกันนะแต่มหาชัยเรามาหลายครั้งแล้วนะทุกคนแม่ก็เล่าว่าสมัยแม่สาวๆแม่มาทำงานมหาชัยแม่ก็ข้ามมาเที่ยวฝั่งท่าฉลอมบ่อยๆนะทุกคนนี่นะคะพอออกจากท่าเรือนะคะ เราก็เดินเลี้ยวขวามานะคะ ตรงมาที่สถานีรถไฟบ้านแหลมนะทุกคนซึ่งการเดินทางอ่ะมันก็มาได้หลายทางนะก็มีรถสามล้อปั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราดูเวลาแล้วนะคะ เรายังมีเวลาที่จะเดินเราก็เลยเลือกที่จะเดินมานะและนี่ก็คือสถานีรถไฟบ้านแหลมนะทุกคนซึ่งเป็นสถานีเล็กๆนะแล้วก็ใครที่จะมาต้องดูเวลาให้ดี เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะจะมีรถไฟแค่สี่เที่ยวเท่านั้นนะทุกคน นี่ก็เป็นราคาค่าตั๋วนะทุกคนคนละสิบบาทนะคะ ซึ่งรถออก สิบโมงสิบนาทีนะคะ แล้วก็จะไปถึงปลายทางก็คือสถานีแม่กลองประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนเรายังมีเวลาเหลือกันอยู่ก็เลยมาเดินชมบรรยากาศรอบๆเนาะเพราะว่าเรามาก่อนเวลาถึงครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณแม่น้ำนะทุกคน ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งมหาชัยนั่นเองนะคะ อากาศวันนี้ค่อนข้างจะอบอ้าวนะทุกคนเพราะว่าพายุเข้านะคะ ฝั่งพัทยาบ้านเราก็คือฝนตกไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ระหว่างรอรถไฟเราก็กินไอติมกันเย็นๆไปก่อนนะทุกคน ซึ่งก็ของโปรดพี่เมดีเขาแหละไอศครีมนะคะ วันนี้นะคะ ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนนะทุกคน ซึ่งก็มารอขึ้นรถไฟขบวนเดียวกับเรานะทุกคนแทบจะแบบว่ามีแต่ชาวจีนเลยตรงนี้นะ นี่นะคะ มีแต่นักท่องเที่ยวเลยทั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะ แต่ส่วนมากจะเป็นชาวจีนเยอะมากๆนะทุกคนที่มารอขึ้นรถไฟพร้อมเรา นี่ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวแค่ตรงนี้นะทุกคน คือเลยเข้าไปชานชาลาอ่าในตลาดอะตรงที่เราเดินผ่านมา ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็คือซื้อตั๋วกันเสร็จแล้วก็คือไปรอขึ้นรถไฟกันตรงนู้นนะ ซึ่งเราก็กลายเป็นคนที่อยู่ท้ายขบวนเลยนะคะ เพราะว่าเรารอขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เลือกขึ้นตู้แรกตรงตรงนี้เลย ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะทุกคน คือขึ้นรถไฟครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตคือตอนเรียนมหาลัยนะ ซึ่งก็สิบปีผ่านไปแล้วนะคะ ทุกคน ขึ้นที่บัวใหญ่มาโคราชนะทุกคน และนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่เราขึ้นรถไฟกันนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ร้อนนะคะ ตอนนี้รถไฟยังไม่ออกเนาะก็ร้อนเป็นธรรมดาเพราะว่าอากาศมันร้อนอยู่แล้วนะ ตู้นี้ก็จะมีแต่ชาวไทยนะคะ เพราะว่าอ่าชาวต่างชาติเขารู้สึกว่าเขาจะไปอีกตู้หนึ่งกันนะทุกคน ตรงนี้ก็คือเป็นครอบครัวนะคะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวก่อนเปิดเทอมอะไรอย่างนี้นะ นี่นะคะ พอรถไฟเริ่มเคลื่อนขบวนก็คือเราก็เริ่มรู้สึกเย็นกันแล้วนะ เพราะมันจะมีลมมานะทุกคน ก็ปลายทางของขบวนรถไฟของเราก็คือจะไปลงที่แม่กลองนะคะ ซึ่งเป็นตลาดร่มหุบด้วยนะคะ ทุกคน เอาจริงๆก็คือเราสามารถนั่งรถบัสไปลงที่บขสแม่กลองได้ แล้วก็เดินไปดูตลาดร่มหุบตามเวลาที่รถไฟมา สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย เราก็ได้เห็นเหมือนกันนะ แต่ว่าคือชอบความลำบากไง พี่แกอยากขึ้นรถไฟ เราก็จัดให้พี่แกหน่อย แล้วมาบ่นทีหลังว่าร้อนนะทุกคน มันก็ร้อนอยู่แล้วละจ้า อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วไม่รู้หรือไงอากาศเมืองไทยเป็นยังไงนะ นี่นะคะ สถานีระหว่างทางก็จะมีกรุ๊ปทัวร์นะคะ พานักท่องเที่ยวมาดูนาเกลืออะไรอย่างนี้นะคะ ขึ้นรถไฟระหว่างทางเพื่อไปที่สถานีแม่กลองไปตลาดร่มหุบนะคะ เนี่ยก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทุกคน ในที่สุดเราก็มาถึงสถานีแม่กลองนะคะ ตลาดร่มหุบนะทุกคน สิบเอ็ดโมงเป๊ะนะคะ คือเขารักษาเวลาได้ดีมากๆเลยนะ ก็เนี่ยนะคะ เป็นบรรยากาศที่เราเห็นในคลิปรีวิวนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมายืนรอรับพวกเรานะคะ แปะมือกันอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งเราก็แอบแอบเป็นนักท่องเที่ยวแล้วหนึ่งนะคะ ตลาดร่มหุบนะคะ เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็โด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดร่มหุบนะคะสองฝั่งทางรถไฟเนาะซึ่งตอนนี้ค่ะ ยังไม่ได้หุบร่มเนาะเพราะว่ามันเพิ่งหุบไปตอนที่รถไฟขบวนที่เรานั่งมาอ่าเคลื่อนเข้ามานะ ต้องรออีกประมาณ สิบ นาทีนะ ทุกคนถึงจะเห็นบรรยากาศนั้นอีกครั้งหนึ่งเนาะอันนี้เราก็เดินดูสองฝากฝั่งของทางรถไฟไปก่อนนะ ก็จะมีคนขายของนะคะ ยื่นเข้ามาใน ฝั่งของรางรถไฟนะคะ แล้วก็ มีร่มนะคะที่เอาไว้บังแดดบังลมเนี่ย ยื่นออกมานะทุกคนซึ่ง ร้อนมากบางทีก็คิดในใจว่าฉันมาทำอะไรที่นี่บางทีนะ คือมันร้อนมากแต่ก็เรียกได้ว่า ก็มาดูเอาประสบการณ์นะ ทุกคนเห็นบรรยากาศต่างๆ ที่เราไม่เคยเห็นซึ่งเราอยู่ที่พัทยานะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้คือเซอร์ไพรส์มากมาที่นี่คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมาก เยอะกว่าคนไทยอีกนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าตลาดร่มหุบนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่ง unseen ของประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคน เราว่าตลาดร่มหุบนี้นะก็เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ที่คนไทยก็ไม่ควรพลาดเช่นกันนะ เพราะว่าถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ริมทางรถไฟอ่ะซึ่งเราคิดว่าน่าจะมีที่เดียวในโลกแล้วแหละ เราว่าวิถีชีวิตแบบชาวบ้านแบบนี้เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาดูที่นี่สักครั้งหนึ่งอ่ะซึ่งเราเองเป็นคนไทยก็ไม่ควรพลาดเช่นกันนะทุกคนที่นี่นอกจากจะมีตลาดร่มหุบแล้วยังใกล้ตลาดน้ำวัดสำคัญแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกหลายที่เลย เราเองก็ยังคิดอยู่เลยว่าใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพตั้งนานไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่รู้จักที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้แถมอยู่ใกล้กรุงเทพอีกนะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่รถไฟกำลังจะมานะคะ ทุกคนแล้วก็ ร้านค้าต่างๆก็เริ่มเก็บร่มแล้วนะคะ นี่แหละค่ะเป็นที่มาของชื่อตลาดร่มหุบนะทุกคน อันนี้ก็คือรถไฟกำลังเคลื่อนขบวนมานะ คือนักท่องเที่ยวก็คือเริ่มแบบว่าเก็บภาพแล้วก็ ถ่ายรูปยืนรอกันข้างๆทางรถไฟแล้วนะ ค่อนข้างจะอันตรายนะ คือแบบ ต่อให้คุณหลบเข้าข้างทางแล้ว แต่คุณดูสภาพสิ รถไฟวิ่งมาแบบ เฉียดไปจมูกเราไปนิดเดียวอะทุกคน แต่ยังดีนะที่เขาไม่ได้ขับเร็วจนเกินไปเนาะ ที่เราเห็นเร็วๆนี้คือเราเร่งความเร็วของคลิปนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเนาะ นี่นะคะ ก็คือจากที่เราเป็นคนที่ถ่ายอยู่ข้างบนรถไฟเราก็เปลี่ยนมาอยู่ข้างล่างแล้วก็ยืนโบกไม้โบกมือให้เขาคืนนะ อ่าเห็นไหมคะ แล้วร่มก็เริ่มกางออกมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินออกมาจากจุดที่เราชมรถไฟเมื่อสักครู่แค่นิดเดียวนะคะ ออกมาหน้าเซเว่นนะก็มาขึ้นรถ สองแถวนะคะ ที่จะต่อไปที่ตลาดน้ำอัมพวานะ เพราะว่า plan ของเราวันนี้ปลายทางอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวาเนาะ เพราะว่าเราอยากจะไปนั่งเรือนะคะ ชมแม่น้ำแล้วก็ไหว้พระกันนะทุกคน แล้วเราก็มาถึงตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของในตลาดเนาะ ก็มีร้านค้าเปิดขายของเต็มสองฝั่งอย่างนี้แหละ ค่อนข้างเยอะเลยทุกคน แต่ว่าโชคดีที่วันที่เรามาเนี่ยเป็นวันจันทร์เนาะ ตลาดน้ำก็คือนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เอ่อ เราเดินดูของได้แบบว่าสะดวกสบายมากนะคะ แพลนของเราวันนี้คือเราจะมานั่งเรือชมแม่น้ำแม่กลองนะ แล้วก็เอ่อไหว้พระนะคะ ตามที่ทางเรือเขาจัดตารางให้เนาะ แต่ว่าใดๆก็คือเราต้องหาข้าวกินกันก่อนนะ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องทุกคน และนี่ก็คือร้านที่เราเลือกนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ เราก็อยากจะนั่งกินแบบร้านก๋วยเตี๋ยวหย่อนขา นั่งกินริมแม่น้ำอยู่ แต่ว่าแบบไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าเรานั่งรถไฟมาค่อนข้างจะร้อน แล้วก็กว่าจะมาถึงได้นะ ร้อนมากนะคะ ดิฉันก็เลยอยากจะนั่ง อ่า รับแอร์เย็นๆนะ ก็เลยเลือกที่จะมาทานร้านนี้ ซึ่งมันจะอยู่ช่วงกลางตลาดอะ ร้านนี้สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ แล้วก็มีแอร์นะ ราคาอาหารก็ทั่วไปเลย ห้าสิบหกสิบ นะทุกคน นี่นะคะ พอเราทานข้าวเสร็จแล้วนะ เราก็มาลงเรือกันนะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปทานข้าว เราได้จองกับคุณพี่เจ้าของเรือไว้แล้วว่า เราจองนั่งหน้าสุดนะ เพื่อที่จะให้เราได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูกันชัดๆนะทุกคน แล้วเราก็จะไปไหว้พระกันทั้งหมด ห้า วัดนะ เป็นวัดที่อยู่ตามอาสองฝั่งแม่น้ำแม่กลองนี่แหละ ซึ่งแต่ละวัดก็คือมีสตอรี่ที่ค่อนข้างจะยาวนานเหมือนกันนะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูครบทุกวัดนะ เพราะว่าพี่เมดีแกก็เป็นอิสลามเนาะ เราก็ต้องให้เกียรติแกนิดนึง เราขึ้นไปก็ไม่มีคนถ่ายคลิปให้อย่างเงี้ย แกก็ขึ้นไปถ่ายคลิปให้วัดสองวัดอยู่นะ ก็เกรงใจแกค่ะ ใดๆคือเหงื่อออกเยอะมากแล้วหน้าเหยื่อมากทุกคน ต่อให้คุณจะใช้รองพื้นหรือใช้แป้งยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะ เจอสภาพอากาศแบบนี้นะ ร้อนอบอ้าวมาก บอกเลยเอาไม่อยู่จ้า ถ้าคุณแต่งหน้าแล้วนั่งห้องแอร์แป้งยี่ห้ออะไร หรือว่ารองพื้นยี่ห้ออะไรก็เอาอยู่บอกตรงจากใจคนที่แต่งหน้าเหมือนกัน และวัดแรกที่เรามากันนะคะ คือวัดที่อยู่ใกล้กับตลาดน้ำที่สุดนะคะ ชื่อว่าวัดท้องคุ้งนะ ซึ่งพี่คนขับเรือค่ะ เขาบอกว่าวัดนี้นะมีอายุประมาณ สองร้อย ปีนะ เดิมชื่อวัดราชบูรณะ แต่ต่อมาก็คือได้มาเปลี่ยนเป็นวัดท้องคุ้งจนกระทั่งทุกวันนี้นะ ซึ่งก็ จุดเด่นก็คือมีพระประธานนะคะ เป็นพระปางมารวิชัยนะคะ หน้าตักกว้าง สองจุดห้าหก เมตรนะ แล้วก็สูง สี่ เมตรกว่าๆเลยนะคะ ซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า หลวงพ่อโตนะ ซึ่งคนแถวนี้นะคะ เขาบอกเล่าเรื่องราวก็คือเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นการรบติดพัน ซึ่งข้าศึกก็คือพม่านะคะ เข้ามาในบ้านเรา แล้วก็กลัวว่าพวกพม่าจะมาพบและนำเอาพระพุทธรูปล้ำค่ากลับไปประเทศพม่านะ จึงได้อำพรางเอาไว้นะคะ เป็นพระพุทธรูปสำริดนะ แล้วก็ใส่ไว้ในองค์หลวงพ่อโตอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งองค์หลวงพ่อโตจริงๆ ก็คือประดิษฐานอยู่ด้านในโบสถ์ด้านหน้านะคะ แต่ว่า จุดที่เราสักการะบูชานี้เป็นองค์จำลองที่ทางวัดเตรียมมาให้ ผู้ที่มาเยี่ยมชมนะคะ ได้สักการะบูชาเนาะ ซึ่งเขาก็มีทั้งจุดที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนให้เราบูชาตามกำลังศรัทธานะทุกคน องค์หลวงพ่อโตจริงๆคือสวยมาก แต่เราไม่ได้เก็บภาพมาให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าตากล้องไม่เข้าโบสถ์นะจ๊ะ แกไม่ได้เข้าไปเนาะ ดังนั้นก็คือเลยไม่ได้เก็บภาพมาให้ทุกคนดู เสียดายมาก วัดนี้นะคะก็เป็นวัดที่สามแล้วนะ เราจำชื่อวัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ แต่ว่าหลวงพ่อข้างในอะค่ะ จะเป็นแบบสไตล์แบบจ
ร้อน
ีนๆหน่อยนะ
อีกนิดเดียวฝนก็จะตกแล้ว
อืม อากาศร้อนเหมือนเดิม แต่เราก็สู้แหละ ในส่วนของวัดที่สองนั้น รู้สึกว่าจะเป็นวัดเก่าแก่โบราณมากนะคะ โบสถ์นี่น่าจะมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองนะ ที่พี่คนที่เขาอยู่ท่าเรือเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมานะ แต่ว่าเราเข้าไปไหว้นะ แต่ไม่มีคนถ่ายคลิปให้เรา เราก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไร ขอแค่เราได้มาสักการะบูชาก็พอนะ
How are you honey? Hot?
I'm good. Not hot, little hot, yeah.
But I เมาเมานะ
Yes, but she too much.
ร้อนก็ร้อนรู้สึกว่าจะเมาเรือด้วยทุกคน
และเราก็มาถึงวัดที่สี่กันแล้วนะคะ ก็คือวัดบางพรมนะ
เชิญนะโยมนะเชิญด้านในอุโบสถได้เลยนะขอพรหลวงปู่เป็นสิริมงคลนะวัดบางพรมนะ
อันนี้ที่จำได้เพราะว่าเราถ่ายคลิปไว้นะ แล้วมัน มีชื่อวัดติดอยู่ในคลิปนะทุกคน
อ่าไปปิดทองขอพรหลวงปู่กันได้เลย
ถือว่าเป็นโชคดีของเราไปนะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างใหญ่นะ ก็ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของอ่าตาไข่นะคะ แล้วก็ด้านในเข้ามาก็จะมีที่ทำบุญถวายโลงศพ แล้วก็ อ่าในส่วนของแม่ตะเคียนทองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นแม่ตะเคียนพันปีนะ ทุกคนเราก็ได้ไปไหว้ขอพรกันเรียบร้อยนะคะ
มาวัดเก้าวัดกันนะเป็นโอกาสดีได้มาวัดบางพรมนะโยมนะมาปิดทองขอพรหลวงปู่ อายุสองร้อยเก้าสิบสี่ปีอาเชิญด้านในเลยจ้ะโยมนะเชิญด้านในเลย
สาธุ
อาเชิญเลยจ้ะโยมนะวัดบางพรมอยู่กลางจ้ะ ขอพรหลวงปู่อายุสองร้อยเก้าสิบสี่ปีนะโยมนะหลวงปู่นี้ใครมาถึงนะอธิษฐานได้เลยขอพรได้เลย อ่าสายสิญจน์ผูกข้อมือโยมนะใครร่วมกับอ่าร่วมบุญกับสามเณรได้นะโยมนะอาหารกลางวัน
เอาแล้วแต่คนเห็นแต่
แต่ที่คือสามเณร
แล้วแต่คนเห็นแล้วแต่ ขอโชคขอลาภ
และนี่นะคะก็คือสถานีสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือวัดบางกุ้งนะ ซึ่งจะอยู่ด้านในของค่ายจีนบางกุ้งอีกทีนะคะ ค่ายจีนบางกุ้งนี่ก็คือมีตำนานที่เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะทุกคน ซึ่งสาเหตุที่ชื่อค่ายจีนบางกุ้งก็เพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทรงกอบกู้เอกราชได้สำเร็จนะคะ และโปรดให้คนจีนจากระยองชลบุรีราชบุรีและกาญจนบุรี รวบรวมกันมาอยู่ที่กองทหารรักษาการค่ายบางกุ้งนะ ซึ่งยังไม่มีทหารรักษาการหลังจากที่พม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตก ค่ายนี้จึงเรียกว่าค่ายจีนบางกุ้งนะคะ ซึ่งภายในค่ายนะคะ ก็จะมีเหมือนสวนสัตว์ขนาดย่อมเลยนะคะ อันนี้เรียกน้องว่าตัวอะไรอะใช่กวางไหมทุกคน แต่กวางทำไมไม่มีเขา เอออย่าว่าเรานะ เพราะเราไม่รู้จริงๆ เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลย รู้แต่ว่าตรงนี้นะคะ ก็จะมีอูฐด้วย มีม้าด้วย มีวัวด้วยอ่าแต่ว่าอูฐเนี่ยจะมีแค่สองตัวทุกคน นี่นะคะ เราก็พาพ่อหนุ่มจากเมืองทะเลทรายมาดูอูฐจากทะเลทรายเหมือนกันนะคะ และต่อมานะคะ เราก็เดินเข้ามาข้างในค่าย แล้วก็ข้ามถนนมาเราก็จะเจอกับวัดบางกุ้งนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่โดดเด่นอีกวัดหนึ่งของอัมพวาก็ว่าได้นะ เพราะว่า ด้วยตัวโบสถ์นะคะ พระอุโบสถเนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะ แล้วก็ปกคลุมด้วยต้นไม้ทั้งสามชนิดนะ แต่เราจำไม่ได้ว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ด้านในพระอุโบสถก็จะเป็นองค์หลวงพ่อนิลมณีประดิษฐานอยู่นะทุกคน และตรงนี้นะคะก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนั่นก็คืออนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะทุกคน ซึ่งตอนที่เราเล่าประวัติให้แฟนเราฟังอ่ะ เพราะว่าแฟนเราคิดว่าเป็นในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนะ นางดูจากสไตล์ของรูปปั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราบอกว่ามันไม่ใช่ นี่คือรัชกาลก่อนหน้ารัชกาลที่หนึ่งอีกนะคะ แล้วเราก็เล่าประวัติของพระองค์ท่านเนี่ยให้แฟนเราฟัง ระหว่างนั้นก็คือขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีเลยอ่ะเพราะว่าเราเล่าประวัติของพระองค์ท่านอยู่ตรงข้างหน้าพระบรมรูปอะทุกคน นึกแล้วยังแบบขนลุกไม่หายเลยอ่ะ และแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกันแล้วนะทุกคนก็คงจะต้องลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของสองฝั่งริมน้ำนะคะ เพราะว่า เวลาเราค่อนข้างจะน้อยนะยังเสียดายอยู่เลยทุกคนก็เดี๋ยวถ้ายังไงคงมีโอกาสได้กลับมาอีกแน่ๆเพราะว่าเราค่อนข้างจะชอบที่นี่มากนะและมีสถานที่สำคัญสำคัญอีกหลายที่เลยที่เรายังไม่ได้ไปนะคะถ้าทุกคนมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเราให้ข้อมูลอะไรผิดไปนะคะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะและสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะคะสวัสดีค่ะ